สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายการ Link ข้อมูลนะครับ จากไฟล์อื่นๆ หรือจากโฟลเดอร์อื่นๆนะครับ ให้เข้ามา ให้รายละเอียดกับข้อมูลที่เราทำหัวข้อใน Excel นะครับ วิธีการก็คือผมก็จะเปิด Excel ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ผมก็จะ ทำการยกตัวอย่างการ Link ข้อมูลนะครับ โดยยกตัวอย่าง ไลฟ์สไตล์ของชีวิตผมนะครับ ไลฟ์สไตล์ของผมนั้นก็จะมีการ สอนบัญชีนะครับ มีสอนเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ เป็นคนชอบวิ่งออกกำลังกายนะครับ เป็นคนรักสัตว์นะครับ สมมุติว่าผมมีไลฟ์สไตล์อยู่แค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องการนำข้อมูลนะครับมา Link เพื่อให้รายละเอียดกับหัวข้อดังกล่าวนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกอยู่ในหัวข้อที่เราจะต้องการสร้างข้อมูล Link นะครับ แล้วก็คลิกขวาเข้าไปนะครับ เลือก Hyperlink นะครับ คราวนี้เราก็เลือกไฟล์หรือเลือกเอกสารดังกล่าวนะครับ ตามที่เราต้องการให้มันมาขยายความคำว่าสอนบัญชีนะครับ สมมุติว่าผมต้องการนำเอกสารมาโชว์นะครับ ว่าผมสอนบัญชีนะครับ ผมก็ไปที่ไดดีนะครับ ตามที่ผมเก็บข้อมูลเอาไว้ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ที่ข้อมูลที่ผมต้องการให้ Link คราวนี้เมื่อผมทำการคลิกข้อมูลแล้วคิดว่ามัน Link เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมีการเช็คนะครับว่ามัน Link ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือ เอา cursor นะครับ ไปวางตรงหัวข้อที่เราบอกว่าเรา Link เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปตัวมือมาให้กับเราเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเอาเมาส์หรือเอา cursor ไปไว้ที่บรรทัดอื่นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นรูปตัวมือ แต่ถ้าเกิดมันมีการ Link แล้วจะขึ้นรูปตัวมือนะครับ แล้วเราก็เช็คดูนะครับ คลิกเข้าไปดู มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ นี่คือ การ Link นะครับ โดยให้รายละเอียดข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อผมเลิกใช้แล้วผมก็กดออกไปนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการสอนเศรษฐศาสตร์ก็เช่นกันนะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ แล้วก็คลิกขวา เลือก Hyperlink นะครับ คราวนี้ผมต้องการดึงข้อมูลมาให้รายละเอียด ในไฟล์ PowerPoint บ้างนะครับ ก็ทำได้เช่นกัน ก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ คราวนี้ผมจะเลือกไฟล์ PowerPoint บ้างครับ เนี่ยนะครับคือ PowerPoint นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป เช็คดูนะครับขึ้นรูปตัวมือยังขึ้นแล้วนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ PowerPoint เข้ามานะครับ แล้วก็ อธิบายไปตาม ที่ PowerPoint มันโชว์ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วก็กด Escape กดออกนะครับ ต่อไปนะครับ วิ่งบ้างนะครับ ผมก็ต้องการโชว์รูปวิ่งที่ผมไปแข่งวิ่งมานะครับเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ คลิกขวาเลือก Hyperlink รูปนั้นผมเก็บไว้บนเดสก์ท็อปนะครับ ผมก็ใส่รูปวิ่งนะครับ คลิกเข้าไป แล้วเช็คดูนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ รูปวิ่งที่ผมต้องการก็ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ชุดวิ่งที่ผมไป แข่งวิ่งกับคนอื่นมานะครับ ออกไปนะครับ ต่อไปภาพที่ผมรักสัตว์ก็ทำได้เช่นกัน เลือก Hyperlink นะครับ ภาพที่ผมรักสัตว์นั้นอยู่บนเดสก์ท็อป รูป 0191 นะครับ ก็คลิกเข้าไป เข้าไปเช็คดูนะครับ รูปรักสัตว์ก็เกิดขึ้นมานะครับ ไปให้อาหารเป็ดกับห่านนะครับ ในพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ซื้อขนมปังตรงปากทางไว้ให้กับเป็ดและห่าน เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการยกเลิก Link ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ตรงหัวข้อที่เราต้องการจะยกเลิก Link นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก remove hyperlink นะครับ พอเราคลิกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราลองเช็คดูนะครับ เอาเคอร์เซอร์ไปวางนั้นก็จะไม่ขึ้นรูปมือแล้ว ก็หมายความว่าจะไม่มีการแสดงการ Link แล้วนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะจบแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนข้ออื่นก็จะเป็นรูปมือเหมือนเดิม เพราะว่าเราได้ทำการ Link ข้อมูลครับ